5 อันดับพระเครื่องควรอาราธนาขึ้นคอ พิธีปลุกเสกหมู่ใหญ่ รวมเกจิระดับปรมาจารย์ร่วมอธิษฐานจิตมากในประเทศไทยที่เคยมีมา อันดับที่ 4 เหรียญพระชัยหลังช้างหลังภปร พุทธศักราช 2530 เหรียญพระชัยหลังช้างปี 2530 นี้ สร้างขึ้นเนื่องในวาระสำคัญ พระชนมายุครบ 5 รอบหรือ 60 พรรษาของในหลวงรัชกาลที่ 9 ถือว่าเป็นเหรียญแห่งสิริมงคลสูงสุด ลักษณะเป็นเหรียญปั๊มทรงกลม รูปไข่หูห่วง ด้านหน้าเป็นรูปพระพุทธรูปปางมารวิชัย หรือพระชัยวัฒน์หรือที่เราคุ้นหูกันว่าพระชัยหลังช้าง ซึ่งเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของราชวงศ์จักรีสำหรับด้านหลังมีอักษรย่อเป็นพระปรมาภิไธยภปล มีอักษร 5 ธันวาคม 2530 ปรากฏบนเหรียญอีกด้วย จัดสร้างทั้งเนื้อทองคำ เนื้อเงิน และทองแดงกระไหลทอง โดยมีพิธีพุทธาภิเษกครั้งใหญ่ และเข้มขลังสุดๆในยุคนั้น ในวันที่ 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2530 ณ พระอุโบสถ วัดบวรนิเวศวิหาร ความพิเศษของเหรียญนี้คือ มีสมเด็จพระสังฆราชถึง2พระองค์ อันได้แก่ สมเด็จพระสังฆราชวาด วัดราชบพิตรและสมเด็จพระญาณสังวร วัดบวรนิเวศวิหาร ร่วมปลุกเสกด้วย เหรียญพระชัยหลังช้างนี้ถูกยกย่องว่าเป็นเหรียญพระหลักร้อยที่มีพุทธคุณหลักล้าน ราคาปัจจุบันเนื้อกระไหลทองนั้นยังจับต้องได้สำหรับคุณค่าทางจิตใจและพุทธคุณนั้นประเมินค่าไม่ได้จริงๆ ผู้ครอบครองเชื่อว่าเหรียญนี้สามารถเปิดทางสู่ความสำเร็จและโชคลาภอุปสรรคคลี่คลายอย่างน่าอัศจรรย์ ที่นี่ Eager of Know